เฮลั่นนักแสดงสาวเฉลยเพศลูกคนแรกได้สมดั่งหวัง ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวคนสวยอย่างเต้ยกัญญพรพินิจได้ประกาศข่าวดีลงอินสตาแกรมตัวเองว่านั้นกำลังตั้งลูกคนแรกได้ 3 เดือนแล้ว โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า Welcome all baby หนูครบ 3 เดือนแล้วค่ะ ขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการ หนูทำแม่สะบักสะบอมแพ้ท้องหนักมาก ซึ่งต่างมีเพื่อนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นยินดีกันเพียบเลยล่ะค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของเตยเธอได้โพสต์ภาพอีกครั้งซึ่งเป็นการเฉลยเพศลูก งานนี้ก็ทำเอาเฮลั่นเพราะเธอกำลังตั้งลูกสาวคนแรกอยู่นั่นเองค่ะสำหรับโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า "It's a baby girl" เตยได้ลูกสาวค่ะใครทายถูกบ้าง ขอแสดงความยินดีด้วยกันอีกครั้งนะคะ